เด็กไทยหัวใจโขน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเด็กไทยหัวใจโขนในการเตรียมพร้อมการแสดงรอบ final show นอกจากการฝึกซ้อมอย่างเอาจริงเอาจังของทีมนักแสดงแล้ว ความพิเศษของโชว์ในครั้งนี้ก็ยังคงอัดแน่นทั้งเทคนิค แสงสีเสียง และฉากที่ตระการตาอยู่บนจอ virtual ระดับโลกที่กันตนา Virtual Production Studio
นางลอยครั้งนี้เราใช้เทคนิคทางการถ่ายทำเทคนิคแอนิเมชันเทคนิคของการใช้ภาพประกอบด้วยครับ 1. ท้องพระโรงทศกัณฐ์ 2. ฉากที่นางเบญจกายจะต้องเหาะบนท้องฟ้า 3. จะต้องถึงเขาเหมติลันยืนอยู่บนยอดเขาเหมติลัน 4. ฉากพระพลาพระราม 5. ฉากริมแม่น้ำ 6. ก็คือเทคนิคการเผานางเบญจกายแปลง 7 เราก็เลยใส่เทคนิคทางภาพคือแอนิเมชันด้วยจิตรกรรมหนุมานกำลังตามจับนางเบญจกายบนท้องฟ้าครับผมนี่คือฉากของนางลอยส่วนยกลบลบกันกลางทุ่ง ความพิเศษคือเขาได้แสดงศักยภาพความสามารถในการแสดงโขนจริงๆซึ่งเด็กในอายุไม่เกิน13เนี่ยเขาเล่นได้อย่างผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวไหนก็แล้วแต่แสดงว่าเด็กไทยหัวใจโขนเนี่ยเขาหัวใจโขนจริงๆเขามีความเก่งกล้าสามารถมีความจำที่แม่นยำคือโขนเนี่ยมันไม่ได้แค่มาลำเฉยๆถ้าทุกคนรู้ว่า1โขนมันฝึกหนัก2มันต้องจำท่าลำ3กระบวนเพลง4ต้องแต่งตัว5อารมณ์ เข้าไปอีกเขาได้แสดงความสามารถเต็มที่ของเขาแน่นอนครับผม
หนูรู้สึกว่าหนูกังวลตัวเองนิดหน่อยค่ะ ก็คือหนูจะพยายามทำตัวเองให้ไม่กดดันในวันแสดงรอบ Final Show ค่ะ ก็ความหวังของหนูก็ติด1 ใน 4ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ แต่ถ้าได้ที่1ของเด็กไทยหัวใจโขนเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกดีมากๆค่ะ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ
ก็น่าจะคาดหวังมากเลยครับ ตอนนั้นผมก็บ่มีรถยนต์ครับพ่อบอกว่า ถ้าผมได้ที่หนึ่งพ่อจะซื้อรถยนต์เลยครับ ผมทำเพื่อครอบครัวครับ อยากให้ครอบครัวภูมิใจในตัวเราครับ พ่อครับเดี๋ยวผมจะตั้งใจนะครับ ผมขอให้พ่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ผมคิดว่าผมจะไม่เล่นเยอะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราล้าหรือว่าเราบาดเจ็บได้ครับแล้วเราก็จะพยายามฝึกซ้อมต่อไปเรื่อยๆครับผมไม่คาดหวังครับเพราะว่าผมมาที่นี่ผมก็ภูมิใจแล้วครับผ่านเข้ามาจาก1,000 คนผมก็ดีใจครับถ้าผมได้รางวัลที่หนึ่งผมก็จะไปขอบคุณพ่อแม่ก่อนเลยครับเพราะว่าพ่อแม่เป็นคนส่งผมมาเรียนครับ
ทุกคนก็มีสิทธิ์เป็นได้หมดค่ะ แต่ว่าจุดเด่น ของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ มันก็เลยเป็นความท้าทายของหนูด้วย ความท้าทายของเพื่อนด้วยค่ะ
เห็นเบื้องหลังการซ้อมของผู้เข้าแข่งขันทั้ง 24 คนแล้วนะครับ ก็น่าร่วมรุ้นนะครับว่าใครจะเป็น 4 คนสุดท้ายของตัวละครเอกของการแสดงโขนไม่ว่าจะเป็นโขนพระ โขนตัวนาง โขนยักษ์ และโขนลิง และตำแหน่งสุดยอดไอดอลเด็กไทยหัวใจโขนที่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น จะได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ นั่นก็คือถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาร่วมลุ้น ร่วมเชียร์ ร่วมให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันทั้ง 24 คนได้ ผ่านทาง Facebook Fanpage กันตนา เพราะว่าทุกกำลังใจจะช่วยผลักดันให้น้องๆไปถึงฝั่งฝัน และก้าวไปเป็นสุดยอดไอดอลเด็กไทยหัวใจโขนคนแรกของประเทศไทย ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่ทำให้เกิดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้น แล้วเจอกับเราใหม่ได้ในสัปดาห์หน้ากับรายการเด็กไทยหัวใจโขนในรอบ Final Show สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
การแสดงสุดยิ่งใหญ่ในรอบ Final Show ใครจะได้เป็นสุดยอดเด็กไทยหัวใจโขน
ร้องเลิกร้องไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ใช่เรื่องเราไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดทำดีอยู่แล้ว
กลัวคณะกรรมการท่านจะแบบ ไม่ชอบ
ก็ดีสุดๆแล้วครับ ผมตั้งใจมากครับ
แม่เคยบอกไว้ว่าทำต่อไปเรื่อยๆ ไม่ให้หยุด
ผู้ที่ได้รับรางวัลตัวเอกก็คือ
สัปดาห์หน้ารู้กันครับ
อมรินทร์ทีวี